โอเค ซึ่ง Endcity โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับผม knboymc ครับเช่นเคย ใน minecraft เอาชีวิตรอด จากครั้งก่อนครับที่เราได้ทำการทำ เอ่อฆ่า Ender Dragon ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะมาตามหาปีกครับ ไปตามหาเอ่อ Endcity กันนั่นเองนะครับ ซึ่ง Enderman ก็มองหน้าผม ผมก็กลัวมันตีเหลือเกินนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยแล้วกัน วันนี้ก็จะเป็นตอนที่ สิบสอง กันนั่นเองนะครับ อ่า โอเค เราจะเริ่มต้นจาก ไปเกาะตรงข้างหน้าก่อนแล้วกันนะ เออ ไม่มีทางเดินด้วยแฮะ ดีครับ อ่า เดี๋ยวนะ เราขอ ผมขอแปะท็อตนิดนึงนะครับ เผื่อแบบ เราหลง ที่เผื่อหลงครับนะ เผื่อหลง โอเค ซึ่ง Endcity โอ้ แล้วทำไมตอนนั้นผมมองไม่เห็น อะไรเนี่ย งงมากเลย ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้แล้วคลิปนี้นะครับ มันก็จะเป็นคลิปดองนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเนื่องจากผมไปฉีดวัคซีนนะครับนะ ก็อาจจะ นิดหนึ่งนะครับนะ เป็นคลิปดอง นั่นแหละ แต่ไม่มีเรือใช่ไหม ผมว่าไม่มีเรือ แน่ๆเลย หรือว่ามีฝั่งหนึ่ง เอ๊ะ มีไหม ไม่น่ามีครับ มีไหม ไม่น่ามีอ่ะ โอเค ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ช่างมัน แต่ไว้ที่อื่นก็ได้ครับ โอ๊ย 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 เจ็บนะ Shulker Shell ว้าว <laughs> ผมอยากลงอ่ะ อยากลงอ่ะ ก็ดีนะครับที่ว่า เราเจอ Endcity อยู่ใกล้ๆจุดที่เราวาร์ปมาเลยนะ อ่า ส่วนหัว Shulker ก็ปล่อยไปครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ผมจะตัดไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็น ระยะเวลาค่อนข้างนานนะ ตาย โอ้ย อืม ว่า จะพบบ้านจะพบบ้าน เอ๊ะ โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันดีกว่าครับ ว่าได้อะไรบ้างนะ โอ้ ก็เป็น โอเค <laughs> ก็ดี protection อย่างนั้นเหรอ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ซึ่ง จริงๆแล้วไอ้ไอ้ไอ้ cobblestone ผมพกมานะครับ แต่ว่าทำไมอยู่ใน Ender Chest ผมลืม อืม ทุบไปเลยก็ได้ครับ ช่างมัน ทุบเลย จัดไป แล้วก็ทุบไปเลยกล่องว่าง โอเค โอ้ย ทำไมแปลกๆนะโครงสร้าง ผมเลยใช่ไหม ไปเร็ว อุ้ยเกือบไปทัน อ๋อ ผมเลยแน่เลย ไม่เป็นไรครับ easy แล้ว เดี๋ยวขอลงก่อน ขอลงก่อน โอเค เดี๋ยวขอตัดไปเหมือนเดิมนะครับ เพราะช่วงนี้มันก็น่าจะเสียงดังนิดนึงนะครับ แล้วก็ ติดตัดดีไหม ไม่ต้องตัดก็ได้เนาะ โอ้ผมอยากได้อันนี้อ๋อ เป็นหัวเฮดแบบอีกแบบหนึ่งอ่ะ เออ ผมอยากได้อ่ะ จะได้แบบทำ quest หรือผมได้ไปแล้ว ไม่แน่ใจ โอ้ย อะไรกันเนี่ย อืม อืม ได้แหละ เมื่อกี้ก็จะได้ อืม ผมได้แล้วเนี่ยเลย เมื่อกี้ได้แล้ว โอ้ย อ่ะ อ่ะ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเลย อ่ะ ยิง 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 ยิงเลย อยากยิงก็ยิงเลย จัดไป เต็มที่ เต็มที่ มา มา อีกสองกล่องครับตรงนี้ โอ้ มีแต่ของเหล็ก โอ้ เฮ้ย มีเบนดิ้งด้วย มีส้มเซฟด้วยครับ สุดยอดเลย นี่แหละครับสิ่งที่ต้องการ เออ อันนี้ pickaxe ก็มี mending เช่นเดียวกันนะเนี่ย โอ้ ไม่ธรรมดานั่นเนี่ย โอเคครับ ได้อยู่ ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย ของ มี mending สองชิ้นเลยนะ ใช้งานได้ แต่สิ่งที่มันใช้งานไม่ได้คือผมจะ ผมของเต็มแล้วอะประเด็นคือของเต็มอะผมขอปายานิดนึงแล้วกันนะครับ ให้มันใช้มันหมดหมดไป ไม่ใช่หรอก ให้มันหมดหมดไปเท่านั้นแหละ อืม คือแบบจะไม่เก็บมันก็กระไรอยู่นะ ก็เก็บเก็บไปหน่อยก็กันนะครับ ส่วนอันที่เป็น เอ่อ พวกคำสาปเนี่ยผมคิดว่าทิ้งเลยดีกว่า นะ เพราะว่าเก็บไว้มันก็รกนะครับ นั้นที่ผมก็ได้ทำการ กลับมาที่ Endcity อีกแล้วนะครับ เพราะว่าที่ผมตกมาตายนะครับนะ ก็โอเคเลย สุดยอดมาก เออ ตายอีกแล้ว ตายบ่อยเหลือเกินเนาะ ไม่เป็นไร ช่างมันครับ อ่า เป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาไว้ที่เดียวแล้วกันนะครับ หาที่ที่ที่เดียวแล้วกันของเนาะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างใหญ่นะ แต่แค่เสียดายอย่างเดียวคือคือมันไม่มีปีกนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ตัดไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ จนกว่าที่เราจะเจอของหรือเจอกล่องนะ โอ้ เกือบได้เลี้ยว โอเคไป ไป ทำไมผมชอบตก เออ ผมต้องไปหา Feather Falling มาใส่แล้วแหละ นะ ต้องไปขอจาก เอ็น พี ซี แล้วแหละ จังหวะเนี้ย ขึ้นไม่ได้ ยิงหน่อยเร็ว ขอวางนี่เลยแล้วกัน โอเค ป่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อเลยแล้วกัน ผมอยากไปทางนี้อ่ะ โอ้โห ผมว่าขึ้น ผมว่าเข้าไม่ได้ละ มันเยอะขนาดนี้ผมว่าไม่ไหวอ่ะ จริงๆ เราควรขึ้นข้างบนครับ เดี๋ยวเราตายอีกรอบนะครับ ไป ไปฝั่งนี้ดีกว่านะครับ จังหวะนี้ ไปเลย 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 โอเค นี่ใช่ไหมตรงที่เราว่าจะอยากจะปา โอเค เรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับ โอเค แถวๆนี้น่าจะมีกล่องชายเลย ไหนด้วยหน่อยชิ อ่า ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ โอเค ได้ Ender Chest ฟรีด้วยครับ แต่ช่วงนี้ผมขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับ
ไปขึ้นมา แม่ถามแม่หน่อยนะ ถ้าถ้าสมมติหนูเจออีสองแม่ลูกนั่นน่ะกลางถนน ไม่อยู่อ่ะมึงถามพี่แว่นดูอ่ะพี่แว่นบอกเจ้าของไม่ได้กี่คนป้าพี่สาวอ่ะจอดขวางจอดหน้าบ้านเขามาถามทะเบียนรถเลย
โอ้โห ฮ่า ทำไมมีแบบเนี้ย คือแบบ คือแบบนี้มันก็ดีนะครับที่ว่าข้างบนมันมีของอะ แต่ว่าแบบ โอ้ ชุดเกราะเราจะพังเอาอะนะ ถ้าเงี้ย จริงๆ เฮ้ย แต่เราก็ได้ Ender Chest ไม่ Ender Chest ได้ Shulker Box เพิ่มนะ เออ ทางที่ดี เป็นเรื่องที่ดีอยู่นะ โอ้ย เกิน รัวขนาดเนี้ย ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย ไหน นี่ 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 มาเลย โอ้ได้เดี๋ยวมันเพิ่มแล้วก็ได้ อ๋อ Unbreaking เหรอโอ้ยดาบ ดาบคำสาปเหลี่ยว โอ้ย มันทุบช้า จริงๆผมก็อยากเอาขวานมานะแต่ว่ากลัวหายครับนะกลัวหายไม่ใช่หรอก แล้วผมก็ทุบไม่ได้ทีมันก็ยิงอย่างเนี้ยเออ โอ้ยผมว่าไม่สำเร็จหรอกวะเนี่ยจริง ป่าน ถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงด้วยอ่ะอ๋อ ทำยังไงดีเนี่ย แอบต้มมุมเหรอ โอ้ย เหลือกี่นาทีเนี่ย สี่นาทีไอ้สี่นาทีก็แย่แล้วสามนาทีไอ้สามวิครับ อันนี้ โอ้ โอ้ย อะไรเนี่ย มาไหม ถ้าไม่ผมแบบ อาจจะเป็นคลิปเลยครับเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ คือแบบอะไรก็ไม่รู้ น่าลำบากเหลือเกิน มันเป็นเท้ารองเท้าเพชรก็จริงนะแต่ว่า มีคำสาปอะ เออว่าผมทำสามารถปั๊มเพชรได้นะ ใช่ไหม เอ๊ะเนี่ยได้เพชรเพิ่มมาหนึ่งเม็ดครับ เป็น Data Pack นะครับของผมเอง ซึ่งจะลงไปยังไง โอ้โห ตายแน่เลยลงไปอ่ะ โอ้ย แย่แหละ อ๋อรู้ละ Ender Pearl ไง เออ ใช่ เออ Ender Pearl นี่แหละได้โอกาสใช้นะครับ มีกล่องเดี๋ยวขอนิดนึงแล้วกันนะครับขอมี มีกล่องตรงนี้มีสมุด enchant อยู่นิดนิดหน่อยหน่อยอยู่ตรง ไหนวะ ข้างบนเนี่ยมีแน่ครับแต่ข้างล่างผมจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนมันมีใจใหญ่มุมๆอ่ะนะ ในที่นี้มีห้องสมุดอยู่สองที่นะครับซึ่งมี ตรงไหนวะไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้อยู่ใกล้ๆมากที่สุดนะครับมีสามเล่มเลยนะ เนี่ยก็ดูตามนี้ได้เลยนะ แล้วก็มีอยู่ตรงมุมนู้นอ่าใช้มุมนู้นครับ มาเดี๋ยวลงไปดูนิดนึงแล้วกันนะครับก่อนปิดคลิปกัน ตายบ่อยมากครับผมแบบไม่ไหวแล้ว แล้วก็นี่ครับ ไอ้ที่ผมของไม่กระจายออกเพราะว่าอ่าผมคลิป คลิปเอาไว้นะเพราะว่าแบบผมขี้เกียจเดินเก็บไม่ใช่หรอกเดินขี้เกียจเดินเก็บนะครับนะ เออโอเค สำหรับคลิปนี้ครับไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วกดแชร์เพื่อดูกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ